ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ สิมา ขยาย หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่ใส่ ในนาข้าวที่ไปฉีดหน้าข้าว คลิปเก่าๆนะครับ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิหมักมี ผงชูรสน้ำปลาไข่2หน่วยใส่ผงชูรส ช้อนหนึ่งน้ำปลาอีกช้อนหนึ่งเนาะครับเนาะ แล้วก็สิไปผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็ หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับที่เป็นแบบสีแดงๆนะครับ สิผสมส่วนผสมให้เข้ากันก่อนครับผม ครับไข่ก็ได้แล้ว เติมผงชูรส ช้อนหนึ่ง ปึ๊บ น้ำปลาเนาะครับเนาะน้ำปลาก็จะ ช้อนหนึ่งคือกัน ผสมให้เข้ากันครับพี่น้อง เราก็จะไป ใส่ในถ้วยเลยเนาะครับเนาะไปเบิ่งนำกันครับใส่ในขวดเลยที่เตรียมไว้ ครับผมผสมเข้าเรียบร้อยครับน้ำก็กรอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพี่น้องเป็นน้ำฝน น้ำฝนสีดีที่สุดครับผมสำหรับที่เคยทำมา น้ำฝนก็เป็นน้ำที่ตรงไว้ น้ำฝนตกใส่โอ่งใส่หยังไว้ครับ ใส่น้ำ เหลือไว้ประมาณ1ส่วนครับ ไว้ถ้าเติมหัวเชื้อครับไปถ้าเติม ไข่ นี่ครับ อาหาร ขวดละซ้อนครับไข่2หน่วยนี่ พอครับนี่ เฮ็ดง่ายๆเนาะครับเนาะ เฮ็ดแล้วก็ไป ตากแดดไว้ จากประมาณจาก2 อาทิตย์ก็ใส่ได้ครับเริ่มมีสีแดงแล้ว ยิ่งเก็บไว้นานยิ่งแดง ครับต่อไปก็สิเป็นการแบบเติม หัวเชื้อเข้าไปครับพี่น้อง อันนี้ครับขวดหัวเชื้อที่เป็นแล้ว ประมาณกับ เป็นเดือนครับนี่ขวดนี่แดง แดง เข้มข้นมากเลยครับนี่ เติมเข้าไปครับ เป็นหัวเชื้อ ขวดหนึ่งก็ได้หลายนะครับเนาะ ที่เหลือคันมันบ่ทันเต็มเราก็สิไปเติมน้ำเปล่าครับ เติมพอมีสีสัน พอได้ไปเป็นหัวเชื้อ อาหารก็คือไข่ที่เราเติมลงไปล่ะครับพี่น้อง พอมีสีครับ คันเรามีหลายก็ใส่หลายก็บ่เป็นหยังครับ ใส่หลายมันก็สิเป็นเร็ว คันเรามีน้อยเราก็ใส่บ่ต้องใส่หลาย ที่เหลือเราก็เติมน้ำเปล่าเอาครับ เติมหลายๆก็ส่ำได้ส่ำเป็นเลยแหละครับพี่น้อง นี่ ที่เหลือก็มีอีกขวดหนึ่งนะครับ สิเติม อีกขวดหนึ่ง จุลินทรีย์สองขวดขยายได้ 10 เกือบ 20 ขวดเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดไป เร่งการเจริญเติบโต พืชผักทุกอย่าง ข้าวก็ได้ สำหรับผมก็เน้นๆก็คือทำนานะครับเนาะ ทำนาใส่ปุ๋ยหมักเอง ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เฮานี่นะครับพี่น้อง เน้นทำนา ก็สิใส่หลายแหน่ ถังหนึ่งผมก็ใส่เป็นขวดหนึ่งเลยครับพี่น้อง ใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่เฮาสะดวกเนาะครับเนาะ ใส่หลายก็บ่เป็นหยังครับ ใส่หลายยิ่งดี สะสมไว้ในทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาปีเดียวต่อไป มีหน่อยก็ใส่หน่อยตามที่เฮาสะดวกเนาะครับเนาะ ที่ว่ามีวัตถุดิบของเฮาอยู่ ประมาณนี้นะครับเนาะ ทีนี้ก็จะปิดฝา ไปตากแดดก็ใส่ได้แล้วครับพี่น้อง นี่ไข่สองหน่วย ขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะครับพี่น้อง ใส่ถังฉีด 20 ลิตร ใส่ขวดหนึ่งนี่ครับ ต่อขวดได้หลายรอบนะครับเนาะ อาทิตย์หนึ่งผมก็ฉีดประมาณ 4-5 ขวด ฤดูการทำนาปีนี้ แค่นี้ก็พอครับพี่น้อง ครับผม สำหรับมื้อนี้ เอาคลิปมาฝากพี่น้อง ในการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะครับเนาะ ง่ายๆครับ ประหยัดต้นทุน ปุ๋ยเฮาไข่สองหน่วย น้ำปลาช้อนหนึ่ง ผงชูรสช้อนหนึ่ง เท่านี้ครับ ต้นทุนเฮา หัวเชื้อเฮาก็มีอยู่แล้วครับ ไข่ก็หน่วยละ 5 บาท 10 บาท 10 กว่าบาทนะครับเนาะ ใส่ได้ ฉีดเข้า เอาสบายๆครับ พืชผักทุกสิ่งทุกอย่างประหยัดต้นทุนปลอดภัย สะสมไว้ในดินพร้อมปีต่อๆไปก็ได้รับปุ๋ย ดินก็ มี อินทรีย์วัตถุ สะสมในดินไว้ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ